สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ก็มีรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางของหวยไทยของเรานี่เองนะคะ บนล่างนะคะ เน้นบนล่างนะคะ งวดวันที่ 1 กันยายน 2565 นะคะ ตัวเด่นของเราก็จะเป็นที่เด่น 2 เด่น 4 และเด่น 7 เนาะส่วนตัววิ่งรูดแอดว่าน่าจะเป็น 4 และ 7 นะคะ ใครชื่นชอบตัวไหนก็ลองหยิบยกไปพิจารณากันดูนะคะ ถ้าชื่นชอบในชุด 3 ตัวก็ลองนำไปตัดเล่นกันนะคะ ถ้าชื่นชอบในชุด 3 ตัวนะคะนำไปตัดเล่นกันนะคะ หรือไม่ก็ลองหยิบยกตัวเลขที่แอดเจาะให้นี่แหละนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูเนาะตัวที่แอดชอบก็จะมี 1 2 3 4 นะคะ แต่ที่เน้นๆเลยก็จะนี่แหละนะคะ นะส่วน 2 7 มันอั้นแน่นอนนะคะ ซื้อไม่ได้แน่นอนนะ 7 กับ 1 ตัวตัวเดียวกันนะคะ 7 กับ 1 ตัวตัวเดียวกันเนาะยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ถ้าซื้อ 2 7 ไม่ได้มันอาจจะแปลมาที่ 2 1 ไหมนะคะ 7 กับ 1 ตัวตัวเดียวกันนะคะ ก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆพิจารณากันดูนะคะ ชื่นชอบก็นำไปเป็นแนวทางนะคะ แอดเน้นให้ 4 คู่กับคู่นี้นะคะ อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงและวาสนาด้วยเนาะคุณเพื่อนจ้านะคะ บางครั้งก็ นะก็ถูกรางวัลกันติดต่อกันทุกงวดนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างเนาะตัวเลขมันก็มีหลายตัวเนาะทุกคนจ๋าก็ตั้งแต่ 00 ถึง 99 นะคะ ก็ไม่รู้มันจะล็อกมาที่ตัวไหนนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ หยิบยกตัวไหนคู่ไหนก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ในทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะแล้วเราเจอกันใหม่นะคะ ในแนวทางต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ